ลุงการมองโลกในแง่ดีคืออะไรคะ
การมองโลกในแง่ดีก็คือมองโลก ตามความเป็นจริงด้วยนะครับ แล้วก็บวกไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ติดลบอ่ะ
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราเรามองแล้วมันมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆยกตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆลุงหน้าตาไม่หล่อเงี้ย แล้วถ้าเผื่อเกิดลุงมา
ค่ะ
เฮ้ย ทำไมฉันไม่หล่อเลย มันมันไม่ไหวไงแต่จะไปเปลี่ยนแปลงทำศัลยกรรมก็ไม่น่าใช่อีกเพราะฉะนั้นลุงก็ยอมรับสภาพของความเป็นลุงตรงนี้แหละ แล้วก็พยายามหาจุดดีของตัวเองเข้ามาเสริมว่า
อืม
เออ เราก็มีมีมีเสน่ห์ในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับมนุษย์นะหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ
คือถ้าพอที่จะมีกำลังเงินนะ อย่างเช่นเราไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวนี้มันก็มีศัลยกรรมอ่ะลุง คือมันไม่ใช่ปม
ใช่ครับ
อะไรที่มันเป็นปมด้อยอะนะคะ คุณผู้ฟังคือถ้าปมด้อยมันแก้ไม่ได้แล้วนะลุงนะ โอ้แต่ว่าถ้าบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดมากเรา ไม่โอเคกับรูปร่างหน้าตาเลยอะลุง ถ้าเรามีเงินเราก็ไปศัลยกรรมได้นะ
อืม
สมัยนี้นะทำให้ดีดีขึ้นได้ค่ะ
ได้
ถ้าไม่ได้ลำบากแล้วก็มีมีกำลังทรัพย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือลุงอยากจะให้ลุงบอกว่าเพราะอะไร เราทุกคนเนี่ยมันจำเป็นยังไงคะ ที่ควรจะต้องมองโลกในแง่ดีอะค่ะ
คือลุงมีความรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไปทางไหนก็แล้วแต่มองมองในบ้านเราก็ไม่ดีเลย ออกไปนอกบ้านก็ไม่ดีสังคมก็แย่ เพราะฉะนั้นเราก็จะจิตใจหดหู่แล้วก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเครียดแล้วก็มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลกับเรื่องต่างๆเยอะเกินไป แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราผ่อนคลายและเรารู้สึกว่ามองตามความเป็นจริงนะและในที่สุดถ้าเรามองคนที่ด้อยกว่าบ้างเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าเออเราก็ยังมีดีกว่านะ
อืม
เราไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรกับเขามากมายใช่ครับถูกต้อง
เขาแย่กว่าเรามีเยอะ อืม
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล